เรามาดูไพ่กันนะคะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอะไรให้เราได้รับรู้ไหมคะ8เหรียญนะคะ8เหรียญ Nine of Wands 2เหรียญ ตัวตนของคุณน่ะขยันทำงานนะคะ ขยันทำงานมาก แต่ในเร็วๆนี้คุณอาจจะมีการเดินทางไปไหนสักที่หนึ่งนะ เป็นการเดินทางที่เร่งรีบค่อนข้างที่จะเร่งรีบนะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้คุณก็ทำงานวนไป ทำงานไป หนึ่งไม้เท้า 4เหรียญ ทำงานเก็บเงินเก็บเงินเก่งมาก อ๋อมีความสำเร็จ มีความสำเร็จนะคะใครที่ทำงานเก็บเงินมานานเนี่ยคุณจะมีเงินเก็บนะคะ มีเงินเก็บเยอะมากเพราะว่าคุณทำงานไม่หยุดเลยนะ ทำงานวนไปนะคะทำงานวนไป มีเงินเก็บ คุณรู้จักกินรู้จักใช้คุณไม่ค่อยฟุ่มเฟือยนะคะ เร็วๆนี้คุณอาจจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะ อาจจะมีการไปเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างบางอย่างใครบางคนก็อาจจะได้เดินทาง ไปไหนสักที่หนึ่ง การที่คุณทำงาน แบบ เขาเรียกอะไรอะ ทำงานอย่างต่อเนื่องอะค่ะทำให้คุณเป็นคนที่มีเงินเก็บแล้วมีความ ประสบผลสำเร็จมากเลยนะคะ เนี่ย คุณทั้งมีเงินเก็บทั้งมีความสำเร็จในชีวิตมีความสำเร็จที่ผู้คนให้การยอมรับ ได้รับชัยชนะ ใครมีการแข่งขันอะไรก็ได้รับชัยชนะที่ผู้คนให้การยอมรับนะคะ ใครที่มีแผนที่จะเดินทาง ไปที่ไหนคุณก็ ประสบแต่ความโชคดีนะคะการเดินทางราบรื่นสำเร็จสมหวัง ห้าไม้นะคะ ห้าไม้ห้าเหรียญ ขยายเลยค่ะขยายห้าไม้ สี่ไม้ ขยายห้าเหรียญ อ๋อเก้าดาบ แต่ใครบางคนนะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกัน คนในครอบครัวนี่แหละค่ะ ก็ให้ระวัง นะถ้าเกิดใครเดินทาง ไปหาครอบครัวหรือว่าการพูดคุยกับครอบครัวคนในครอบครัวเนี่ยต้องระวังนะคะอาจจะมีปัญหาขัดแย้งกัน อาจจะมีเรื่องให้ คิดให้ คิดให้เครียดอาจจะเป็นเรื่องการเงินนะคะ เขาอาจจะ ขอความช่วยเหลือจากคุณมั้งเพราะว่าการที่คุณทำงานเก็บเงินมาทั้งปีเนี่ย เขารู้ว่าคุณมีเงินเก็บนะ แล้วก็ความสำเร็จของคุณน่ะมันเข้าถึงหูผู้คนทั่วไปหมายถึงว่าผู้คนรับรู้ว่าคุณเป็นคนที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงาน ในเรื่อง จะว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะถ้าคุณ ในบริบทของแต่ละคนนะคะอาจจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณบากบั่นมาที่คุณทำมันมา ที่คุณพยายามทำมันมาตลอดเนี่ย คุณได้รับความสำเร็จได้รับการยอมรับผู้คน ยอมรับผู้คนรับรู้เรื่องของคุณว่าคุณเก่งว่าคุณมีความสามารถ แล้วก็ แล้วทีนี้คนใกล้ตัวของคุณอาจจะมีการ เนี่ย อาจจะมีการนำปัญหามา ปรึกษา นำปัญหามาปรึกษามา พูดคุยอาจจะเป็นเรื่องการเงินนะคะเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องการเงิน อาจจะมีการขอหยิบยืมทำให้คุณ ค่อนข้างที่จะเครียดคิดมากอยู่นะคะ ทำให้รู้สึกเครียดคิดมากไม่รู้ว่าจะเอาอยัางไงดี อาจจะมีการขัดแย้งกันนะคะ เนี่ย อาจจะมีการขัดแย้งกันเพราะว่า ถ้าเกิดคุณไม่ให้เขายืมหรือว่า มันพูดคุยเคลียร์กันไม่ได้ลงตัวเนี่ย ก็อาจจะมีการขัดแย้งกันมีการ มีปัญหากันได้คนบุคคลนี้อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของคุณนะคะอาจจะเป็นคนที่สนิทกันมากถึงขนาดแบบ เป็นคนในครอบครัวเลยก็ได้นับถือกันเป็นคนในครอบครัวเลย หรือไม่ก็เป็นคนที่คบกันมานานคบกันมาอย่างยาวนาน คบกันมาอย่างยาวนานจนความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความมั่นคง มันเป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะ ทำให้คุณคิดมากว่าจะเอายังไงดี จะช่วยหรือไม่ช่วย จะช่วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเรามาถามไพ่เดี๋ยวแล้วยังไงคะ แล้ว ถ้าช่วยแล้วจะดีไหม คุณค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรอะ หวงแหนในสิ่งที่คุณหามาได้นะคะ ทรัพย์สินของคุณน่ะคุณค่อนข้างที่จะหวงแหนสิ่งที่คุณหามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงกายของคุณเนี่ย คุณหวงแหนคุณอาจจะ ไม่ยอมให้ ไม่ยอมช่วยนะคะ โอ้10 เหรียญเลยนะคะ ใครบางคนมีความมั่งคั่งมากเลยนะคะ มั่งคั่งในการเงินมากๆ แต่มีแนวโน้มว่าเป็นคนในครอบครัวนะคะที่คุณอาจจะต้องช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะเป็น เขาเรียกญาติพี่น้องคนใกล้ตัว หรือไม่ก็ ใครบางคนที่เป็นคนพิเศษของคุณอะ แต่จะเด่นไปในทางคนในครอบครัวนะคะ Jasmine ทำไมมี Jasmine นะ ไพ่อาจอยากจะ บอกอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามีไพ่ Jasmine ออกมาเนี่ย คือว่า ปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ย อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นเรื่องของโชคชะตา เรื่องของคามา คือ จะช่วยหรือไม่ช่วยเนี่ยอยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่ถ้าตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ออกมาเป่าประกาศเนี่ย เหมือนกับว่า อยากจะให้ปล่อยอะค่ะ ให้ปล่อยให้ปลดปล่อย ปลดปล่อยพันธนาการปลดปล่อยอะไรที่ทำให้เรา เครียด ทำให้เราทุกข์ ทำให้เราไม่สบายใจ ท่านอยากให้ปลดปล่อย เพราะว่า ถ้าตามพุทธศาสนาเรานะ ก็ เขาเรียกอะไรอะ ล้วนมีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ทุกคนล้วนมีกรรมเป็นของตัวเอง ถ้าคุณจะเครียดถ้าคุณจะไม่สบายใจ ก็ขอให้คุณได้ปลดปล่อย ปล่อยปัญหานี้ไปปลดปล่อยเขา ให้ไปตามโชคชะตา ปลดปล่อยตัวคุณเองจากพันธนาการต่างๆ จากสิ่งที่มัน ถ้าเราไม่ได้เป็นคนก่อนะคะ ก็ขอให้ได้ปลดปล่อยออกมันไป ปลดปล่อยออกไป อะไรทำนองนี้นะ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะปัญหาของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของแต่ละคนก็อาจจะ ไม่เหมือนกันด้วย ใครที่คิดว่า เราก็ไม่ได้แบบ ที่จริงอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปรับแบกรับปัญหาของ ทุกๆคนทุกๆเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราทุกข์มันทำให้เรา ทำให้ทุกข์ทำให้เศร้าทำให้ปวดหัวเครียด ทำให้ ไม่สบายใจมันเป็นเรื่องกวนใจ ก็ ปลดปล่อยมันออกไปอะค่ะ Judgment ออกมาบอกให้ปลดปล่อยออกไปนะคะ เอายังไงดีอะคะทีเนี้ย แล้วแต่บุคคลนะคะปัญหาของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันอย่างที่กล่าวมานะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ตามหน้าไพ่อะแม่หมอเข้าใจคุณมากๆเลยนะคะ การที่คุณทำงานพยายามบากบั่นทำงานหาเงินมา เนี่ยไม่หัวไม่ได้วางหางไม่ได้เว้นนะคะ ทำมันวนไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ คุณค่อนข้างที่จะ ขยันขันแข็งแล้วก็ ทำให้คุณได้มีเงินเก็บนะเนี่ยคุณเริ่มมีเงินเก็บนะคะ แล้วต่อมาคุณเป็น ควีนถือเหรียญเนี่ยคุณมีเงินมีเงินที่เป็น เป็นอะไรอะเขาเรียกอะไรนะ มีเงินที่จะไว้เพื่อเป็นหลักประกันในชีวิตของตัวเองอะไรทำนองเนี้ย แล้วความมั่งคั่งของคุณเนี่ย ความมั่งคั่งของคุณเนี่ย ก็ด้วยเหตุที่ว่าคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากินขยันทำงาน ขยันอดออมด้วยนะคุณเป็นคนอดออมคุณค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ รู้คุณค่าของเงินแล้วก็ รู้คุณค่าในสิ่งที่คุณมีคุณไม่สุรุ่ยสุร่าย คุณ รู้จักกินรู้จักใช้คุณถึงมามีวันนี้ไงคะเนี่ยคุณถึงมีวันนี้ไงคุณถึงแบบมีเงินเก็บคุณถึงได้มีความมั่นคงเป็นของตัวเองเนี่ย แล้ว การที่คุณสำเร็จเนี่ย ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณอาจจะ คิดว่าคุณมีเยอะมีเหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากจะให้ช่วยให้อะไรอย่างเงี้ยเขา อันนี้ช่วยไม่ช่วยก็แล้วแต่เราเนาะ จริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเรานะ แต่ด้วยความที่คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากด้วยเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มีมาเนิ่นนานเนี่ยทำให้คุณแบบปวดหัวทำให้คุณรู้สึกเศร้าไม่สบายใจ ถ้าคุณไม่ได้ช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ในครั้งนี้อาจจะประมาณแบบคบกันมานานมากเหมือนคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเนี่ยมันมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ เนี่ย สีไม้นี่คือความมั่นคงที่คุณ รู้จักกันมาคบกันมานี่นะ มันทำให้คุณต้อง ถ้าไม่ช่วยนี่มันจะยังไงเนี่ย ทำให้คุณเครียดคุณคิดมาก แต่ไพ่ The Judgment ออกมาเนี่ย ท่านได้ออกมาบอกว่าแต่ละคนแต่ละ บุคคลก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะแล้วก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยหรือไม่ก็ให้ปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการ ที่ใครก็ไม่รู้ คนอื่นเอามาให้เราโดยที่ เราก็ กำลังแบบ มีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราเก็บหอมรอมริบมา กำลังสดใสของเราอยู่ดีๆอยู่ๆคนอื่นก็เอาปัญหามาให้ อยู่ๆคนอื่นก็เอาปัญหามาให้ ที่จะให้เรามา แชร์ความสุขของเราที่เราอุตส่าห์ทำมันสะสมมานะตามหน้าไพ่ก็ท่านก็บอกว่าให้ปลดปล่อยตัวเองนะปลดปล่อยออกจากพันธนาการสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ให้เราเศร้าเนี่ยให้ปลดปล่อยแล้วก็ปลดปล่อยเขาด้วย เพราะว่าแต่ละคนก็มีกรรมเป็นของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะแต่อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะยังไงนะคะปัญหาของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ การดูไพ่ครั้งนี้มันเป็น energy โดยรวมนะคะเป็น random นะคะเป็นบุคคลทั่วไปที่เข้ามารับชมนะ คือปัญหาของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันไม่เหมือนกันความสัมพันธ์ก็ไม่รู้ว่าผูกพันกันขนาดไหนถ้าเขาเคยช่วยเหลือเรายามที่เราตกทุกข์ได้ยากลำบากอะไรอย่างเงี้ยมันก็สมควรที่จะช่วยเขาแต่ถ้าเรายังไม่เคยนำความเดือดร้อนไปให้เขาเลยยังไม่เคยไปขอความช่วยเหลือหรือว่าเขาไม่เคยช่วยเหลืออะไรเราเลย แต่อยู่ๆพอถึงวันที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะให้เราช่วยเขาอะไรเงี้ยแล้วถ้าช่วยแล้วเราไม่สบายใจแล้วก็ ปฏิเสธได้ นะตามหน้าไพ่บอกว่าอยากให้คุณแบบเอาตัวออกมาหรือว่าปลดปล่อย แต่ละบุคคลแต่ละปัญหาไม่เท่ากันนะคะ ก็ตามนี้แหละใช้วิจารณญาณดู แล้วยังไงต่อคะ ให้สรุปเลยเนาะ The Moon นะคะ ก็ยังเครียดยังเศร้าอยู่นะ เนี่ยไพ่พระออกมาอีกแล้วค่ะ ก็ถ้าคุณยังเศร้ายังเครียดอยู่นะเนี่ย คุณยังเครียดอยู่นะ ไพ่พระออกมา น่าจะประมาณว่าเดินสายกลางนะคะช่วยได้ก็ช่วยช่วยไม่ได้ก็ ต้องปล่อยหรือไม่ก็ นิดหน่อยถ้าคุณไม่สบายใจก็ช่วยได้ นิดๆหน่อยๆก็เอาที่คุณสบายใจนะคะ ครั้งนี้คือมันเป็นเรื่อง ถ้าไพ่พระออกมานี่ก็คือเป็นเรื่องของสัจธรรมของโลกอะค่ะ คือ ก็อย่างที่บอกอะที่ไพ่จัสมินออกมาที่บอกว่า แต่ละคนนะ มันมีกรรมเป็นของตัวเองนะคะก็ใครทำอะไร เขาก็ได้อย่างนั้นแล้วก็ถ้า ปล่อยได้ก็ปล่อยแต่ถ้าเขาเคยช่วยเหลือคุณหรือว่าเคยมีบุญคุณกับคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณจะช่วยเขาก็แล้วแต่ ตามสะดวกของคุณนะคะถ้าคุณไม่สบายใจคุณก็ปลดปล่อยได้นะคะ ให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่พระออกมาจัสมินออกมา ออกมาได้ชัดเจนมากเลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วอะค่ะ ถ้าคุณจะยึดกับ ทางโลกมันก็เนาะ ก็ ถ้าเรามี100เราก็ช่วยเขาสัก10 บาทอย่างเงี้ย หรือไม่ก็แล้วแต่เอาที่คุณสบายใจ คือ ให้เราสบายใจอะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขออำนวยอวยชัย จริงๆมันไม่ใช่ปัญหาของคุณนะคะคุณมีความสุขความสบาย สบายใจ มีความมั่งคั่งมีความ ร่ำรวย เนี่ย มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวยมากเลยนะ ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ การดูไพ่ครั้งนี้คือเป็นเรื่องการเงิน อย่างเดียวเลยนะคะเรื่องการเงินแล้วก็ ความช่วยเหลือที่ มีคนมาเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วก็ไพ่พระไพ่จัสมินท่านได้ออกมา เพราะว่าเห็นว่าคุณไม่สบายใจ คุณก็นะเพราะคุณประสบผลสำเร็จความสำเร็จ ในสิ่งที่คุณทำนะ คนคนนั้นอาจจะเป็น คนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณนะ อาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักกันมานานแล้วก็ อาจจะเหมือนกับคุย หรือคบกัน หรือว่าคุยจีบกันมานานนะ เพราะว่า อนาคตต่อไปอ่ะ การที่คุณคบกันคุยกันมานานน่ะเหมือนคนในครอบครัวคุณก็อาจจะมีการคบกันหรือเปล่า มันถึงทำให้คุณเครียดมากอะถ้าคุณไม่ช่วยเขานะ ช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะ ไพ่จัสมินกับไพ่พระออกมา ตามที่คุณสะดวกตามที่คุณสบายใจ แต่ถ้าคุณไม่ช่วยคุณก็ไม่ผิดนะ หรือว่าถ้าคุณจะช่วยมันก็เป็นบุญเป็นกุศลของคุณนะคะ ถ้าเคยช่วยเหลือกันมาก่อน ก็ช่วยเขานะคะแต่ถ้าเป็นใครที่ เราต้องคอยช่วยเหลือเขาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนำปัญหามาให้ เราไม่สบายใจอยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็อันนี้ก็ สุดแท้แต่คุณตามหน้าไพ่พระท่านออกมาก็ต้องปล่อยมันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น แต่ว่าตามที่ไพ่บอกมาคือคุณค่อนข้างที่จะซีเรียสกับเคสนี้มาก ช่วยได้เท่าที่ช่วยแล้วกันนะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขสำเร็จสมหวังมั่งคั่งร่ำรวยนะคะสวัสดีค่ะ